ละครสั้นเรื่องน้องขี้โกหก สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแพลว ส่วนน้องฉันชื่อพลอย หืม เป็นเด็กที่ขี้โกหกมาก ต้องจับโกหกตลอด แล้ววันนี้น้องฉันก็จะมาสร้างเรื่องราวป่วนๆให้ทุกคนได้ดูกัน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลย อ่าพลอยวันนี้จะกินอะไรดีนะอ่ะแป๊บนะเพื่อนโทรมา ฮัลโหลแก เอาว่าไงว่าไง เออดีเหมือนกันว่ะ เออแกแกอืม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 จ้าแค่นี้ล่ะหวัดดีนะบ๊ายบาย เอ้ยไปดูไอ้พลอยสิหิวข้าวหรือยัง พลอย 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 อะอะไรคะพี่ ไปไหนมา ไปเข้าน้ำมาค่ะ แต่เมื่อกี้พี่เอาเห็นออกมาจากห้องพี่นะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่า พี่ พี่แพลว ไม่มีอะไรจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่แพลว หายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้ไปไหนมาฮะ เปล่าค่ะพี่แพลว มากินข้าวนี่มา อย่าให้รู้นะว่าแอบดูทีวีห้องพี่อะ เปล่าค่ะพี่แพลว จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า จริงค่ะ จริง <laughs> พี่แพลวไม่รู้หรอก <laughs> มีอะไร เปล่าค่ะ ไปไปกินข้าว ค่ะพี่ เอ๊ะพี่แพลวคะ อะไร หนูขอไม่กินได้ไหมคะ ทำไมล่ะ หนู เออเมื่อกี้ หนูลืม ลืมไปเลยค่ะว่าหนูมีการบ้าน หนูขอไปทำการบ้านบ้านเพื่อนนะคะ แอบหนีเที่ยวใช่ไหมยายพลอย เปล่าค่ะพี่แพรวหนูไปทำการบ้านกับเพื่อนจริงๆ ไม่ได้ ไปกินข้าว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้กิน ก็ได้ค่ะพี่แพรว อ่ะเสร็จแล้วไก่มานั่งกินนี่มา ค่ะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยน้องนี่นะ เฮ้ย จะว่าก็ไม่ได้ล่ะ อยู่กับเรามานานละ <laughs> เจ้าแมวน้อยน่ารักจังเลย พี่แพรว มีอะไร กินหมดแล้วเหรอ ยังค่ะ แล้วทำไมไม่ไปกิน คือว่าเอ่อพี่แพรวจะทำอะไรเหรอคะ พี่จะไปดูทีวีในห้องไง เออไม่ได้นะคะพี่แพรว อย่าเพิ่งไปดูตอนนี้ จะทำไม นะคะพี่แพรว อย่าเพิ่งไปดูตอนนี้ นี่มีพิรุธนะ โกหกพี่อะไรหรือเปล่า ปกติก็โกหกพี่แล้วนะ เปล่าค่ะพี่แพรว เปล่าก็ให้พี่เข้าไป หลบไป ค่ะ อืม ทำไมทีวีมันอุ่นๆยายพลอย แกทำอะไรเนี่ย โอ้ my god หนูขอโทษค่ะ